นะคะนี่เป็นเนื้อของเรานะคะ เป็นเนื้อที่เราซื้อมาจากตลาดนะคะ พักไว้ก่อนนะคะมันจะเป็นตับ สวยๆเลยนะคะนี่ หั่นตามถ้าตับเนี่ยค่ะหั่นต้องหั่นหนานิดนึงนะ
บ่ต้องยกมันมือ
ค่ะตอนนี้น้ำของเราก็เดือดเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เราจะลวกในส่วนของเนื้อลายก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้กำลังดีนะคะ เห็นไหมคะ นะคะ นะคะใช้ตะเกียบคนนะคะ ประมาณนี้นะคะ เอาตับนะคะใส่ทีหลังเพราะว่าไม่ให้มันสุกมากนะคะ เนี่ยค่ะจะประมาณเนี้ยค่ะ นะคะอันนี้เราก็จะมีส่วนผสมของเราอย่างอื่นด้วยนะคะเดี๋ยวไปปรุงรสกันค่ะก็เราจะนำมาราดนะคะราดลงบนตัวเนื้อของเราเลยนะคะ อย่างนี้นะคะ ค่ะ ค่ะ ราดลงไปประมาณนี้พอนะคะกระเทียมเจียวนะคะ ค่ะ ง่ายๆนะคะวิธีนี้เห็นไหมคะเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครๆก็ทำได้นะคะไม่ส่วนผสมไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะ แต่ถ้าเป็นบางที่นะคะถ้าเขาทำขายเขาก็จะใส่ในส่วนของใบโหระพาด้วยนะคะแต่ตรงนี้ใบโหระพาของเราจะไม่ใส่นะคะเพราะว่าเราทำทานเองแต่ถ้าใครชอบกินใบโหระพาก็สามารถใส่ได้นะคะ น้ำจิ้มของเราก็จะเป็นสูตรนี้นะคะเราทำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะก็ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้พวกเราด้วยนะคะจะได้เป็นกำลังใจนะคะให้เราได้ทำคลิปใหม่ๆในครั้งถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาเพื่อนๆไปแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ